คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตบางครั้งเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่รู้มาจากไหนทั้งปัญหาการเงินความรัก หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างคอยฉุดรั้งไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า หลายคนเชื่อว่านั่นคือผลของกรรมเก่าที่เรายังไม่ได้ชำระและยังคงติดพันอยู่กับเจ้ากรรมนายเวร แต่วันนี้มีหนทางที่จะช่วยปลดปล่อยพันธนาการเหล่านี้ให้เบาบางลงได้ด้วย บทอโหสิกรรม ที่มีพลังแห่งการให้อภัยและการปล่อยวางอย่างแท้จริง เพียงแค่คุณตั้งใจท่องบทนี้ด้วยใจที่มั่นคงศรัทธาและบริสุทธิ์คุณจะได้สัมผัสถึงพลังแห่งความสงบที่เกิดขึ้นภายในใจราวกับได้ปลดภาระหนักที่สะสมมานานความแค้นความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจที่เคยกักขังเราจะค่อยๆคลายลงเปิดทางให้ชีวิตเดินต่อไปด้วยความสว่างและความสุข อย่าปล่อยให้กรรมเก่าเป็นตัวขวางทางชีวิตอีกต่อไปมาร่วมเปิดใจและเรียนรู้บทสวดที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณได้ภายในครั้งเดียวห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวพ้นเวรกรรมและพบกับความร่มเย็นในชีวิตจริงๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ การขออโหสิกรรมและการอธิษฐานจิตเป็นสิ่งที่ชาวพุทธจำนวนมากให้ความศรัทธาและมีความเชื่อกันว่าสืบเนื่องมาจากคำสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพระเกศอาจารย์ผู้มีปฏิปทาอันงดงามและจริยวัตรที่น่าเลื่อมใสท่านเป็นที่เคารพนับถือทั้งในหมู่พระมหากษัตริย์ขุนนางข้าราชการและสามัญชนทั่วไปตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันที่ท่านละสังขารไปแล้วนับร้อยปีก็ยังคงมีผู้คนให้ความเคารพศรัทธาและยกย่องอย่างกว้างขวาง สมเด็จโตมีชื่อเสียงทั้งด้านความสมถะความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและเมตตาธรรมอันใหญ่หลวงท่านยังมีความเชี่ยวชาญในทางวิชาอาคมการแผ่เมตตามหานิยมและยังสร้างวัตถุมงคลที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะพระสมเด็จที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งต่อมาได้รับการยกย่องให้อยู่ในพระเครื่องเบญจภาคีหรือสุดยอดพระเครื่องห้าอันดับสูงสุดของเมืองไทยอันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบารมีและคุณวิเศษของท่านอย่างชัดเจน ด้วยบารมีและคุณวิเศษอันอัศจรรย์เหล่านี้ทำให้สมเด็จโตกลายเป็นองค์ตถาจารย์ที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศน้อมนับถือท่านไม่เพียงเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาแต่ยังเป็นครูบาอาจารย์ทางธรรมที่สอนให้ผู้คนรู้จักความเมตตากรุณาความอดทนและการปล่อยวางโดยเฉพาะหลักธรรมเรื่องอโหสิกรรมที่ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งหากถามว่าอโหสิกรรมคืออะไรคำอธิบายโดยย่อก็คือกรรมที่เลิกให้พ้นแล้วไม่ส่งผลอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วหากได้อโหสิกรรมแล้วย่อมไม่ย้อนกลับมาส่งผลอีกเปรียบเสมือนต้นไม้ที่หมดอย่างเมื่อสิ้นแรงหล่อเลี้ยงก็ไม่อาจเติบโตได้อีกต่อไปการอโหสิกรรมจึงเปรียบได้กับการยุติวงจรของกรรมทำให้ใจเราหลุดพ้นจากความผูกพันแห่งเวรภัย และเมื่อถามว่าจะต้องอโหสิกรรมต่อใครบ้างคำตอบที่แท้จริง ก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาพี่น้องญาติมิตรเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักเห็นหน้ามาก่อนเพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าในอดีตชาติ หรือแม้แต่ในชาตินี้เราเคยสร้างกรรมกับใครไว้บ้างการขออโหสิกรรมจากทุกคนจึงเปรียบได้กับการชำระใจให้สะอาดและเป็นอิสระ พระคาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งใช้สำหรับการขอขมาพระรัตนตรัย และยังเป็นการสวดเพื่อถอดถอนคำสาปแช่งหรือคำอธิษฐานอันติดตามมาหลายภพหลายชาติเนื่องจากเรามิอาจรู้ได้เลยว่าในอดีตกาลหรือแม้แต่ในชาตินี้เราเคยล่วงเกินผู้ใดไว้บ้างไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์พระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้มีพระคุณที่เราเคยเกี่ยวข้องคาถานี้จึงเปรียบเสมือนสะพานแห่งการกลับใจที่ช่วยชำระล้างบาปกรรมและเปิดทางสู่ความสงบเย็นทางจิตใจ ก่อนสวดมนต์ทุกครั้งควรตั้งสติสำรวมกายวาจาใจทำจิตใจให้สงบเป็นสมาธิแล้วเริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบว่าอย่างนอบน้อมดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นจึงกล่าวพระคาถาโดยเจตนาแน่วแน่ สัพพังอปทังคมัทเมพันเต อุกาสัทวารัตเยเนกตัง สัพพังอปทังคมัทเมพันเต อุกาสัคมามิพันเต หากข้าพเจ้าจะพลาดพลั้งไปด้วยกายกรรมวจีกรรม หรือมโนกรรมทั้งโดยตั้งใจและมิได้ตั้งใจล่วงเกินต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและผู้มีพระคุณตลอดจนท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงขอน้อมอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย และหากมีเจ้าของในตัวหรือคู่กรรมคู่เวรที่ติดตามมาข้าพเจ้าอนุญาตให้ตนเองได้มีคู่ครองมีครอบครัวและดำเนินชีวิตเหมือนบุคคลทั่วไปขอตัดรอนคำสาปคำสาบานหรือคำอธิษฐานใดๆที่ผูกพันกันมาแต่ปางก่อนให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันอีก ข้าพเจ้าขอตั้งปณิธานจะประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้องงดเว้นความชั่วประกอบความดีอบรมจิตให้ผ่องใสอาศัยบุญบารมีทั้งในอดีตกาลปัจจุบันและอนาคตส่งผลให้ข้าพเจ้าครอบครัวและบริวารทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศเกียรติยศสติปัญญาและสมบัติอันพึงปรารถนา ขอให้อุปสรรคทั้งหลายโรคภัยทั้งปวงมลายหายสิ้นไปให้ข้าพเจ้ามีแสงสว่างนำทางทั้งในโลกียวิสัยและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงพระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดในอดีตชาติปัจจุบันชาติหรือแม้แต่ในภพภูมิใดๆก็ตามเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือมิได้ตั้งใจข้าพเจ้าน้อมจิตให้อโหสิกรรมอย่างสิ้นเชิงขอยกเลิกและถอนซึ่งความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งทั้งหลายที่เคยผูกพันกันไว้ในทุกภพทุกชาติขอให้เคราะห์กรรมเหล่านั้นมลายหายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งเวรกรรมและขอให้คำสาปแช่งใดๆของสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงไม่อาจย้อนกลับมาทำร้าย หรือส่งผลแก่ข้าพเจ้าได้อีกต่อไป เมื่อจิตใจสงบและตั้งมั่นแล้ว ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงบารมีแห่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพระเกศอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชนทั้งหลายแล้ว ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพอย่างสูงสุดโดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นจึงเข้าสู่การสวดพระคาถาชินบัญชรด้วยใจแน่วแน่ และด้วยความศรัทธาอย่างมั่นคง โดยสวดครบเก้าจบเพื่อป้องกันภัยทั้งปวง และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ดังนี้ ชินปัญชรปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชรปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ทาชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา ชินปัญชระปริตังมังรักขตุสัมปทา เมื่อสวดครบถ้วนแล้วขอให้ผู้ปฏิบัติตั้งจิตอธิษฐานถึงความผาสุกความปลอดภัยและความรุ่งเรืองในทางธรรมและทางโลกอาศัยบุญกุศลแห่งการสวดนี้เป็นเกราะคุ้มครองตนเองครอบครัวและบริวารทั้งหลายให้พ้นเคราะห์พ้นภัยดุจดังได้รับความคุ้มครองจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือหากท่านใดปรารถนาจะเลือกสวดบทอื่นเพิ่มเติมก็สามารถใช้บทพระคาถานี้ได้เช่นเดียวกันบทนี้คือ วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานโมพุทธายะ โดยให้ตั้งจิตแน่วแน่สำรวมกายวาจาใจให้นิ่งสงบแล้วสวดภาวนาตามนี้ วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานโมพุทธายะ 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 วิญญาณสัมปันอิติปิโสภควานโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานโมพุทธายะ ให้สวดซ้ำไปจนครบเก้าจบจึงถือว่าเป็นอันสมบูรณ์ เมื่อสวดจบแล้วขอให้ท่านกล่าวคำอธิษฐานตั้งจิตอุทิศด้วยใจจริงความว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติหรือในกับการใดๆขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้ผูกเวรผูกกรรมต่อกันอีกเลย และหากมีผู้ใดเคยสร้างทุกกรรมความเจ็บปวด หรือทำสิ่งใดให้แก่ข้าพเจ้าไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น โดยยกผลแห่งการให้อภัยนี้ถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานอันยิ่งใหญ่ ขอให้บุคคลเหล่านั้นมีจิตใจผ่องใสเต็มไปด้วยเมตตาและหันมามีความปรารถนาดีต่อข้าพเจ้าเลิกคิดอาฆาตจองเวรต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าถอนคำสัญญาคำสาบานหรือคำอธิษฐานใดๆที่เคยได้ตั้งไว้ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวทั้งที่ผูกมัดตัวเองหรือผู้อื่นให้สิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากพันธะทั้งปวงไม่ต้องเวียนว่ายผูกพันต่อกันอีกและขอถอดถอนความอาฆาตพยาบาทรวมถึงคำสาปแช่งทุกชนิด ในทุกภพชาติให้หมดสิ้นไปไม่หลงเหลือร่องรอย ขออุทิศผลบุญกุศลจากการสวดและเจตนาที่บริสุทธิ์นี้แผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดขอให้ทุกดวงวิญญาณได้รับส่วนบุญนี้อย่างทั่วถึงจงมีความสุขความเจริญจงหมดเวรหมดกรรมต่อกันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลย เมื่อกล่าวจบแล้วให้น้อมจิตยืนยันอีกครั้งว่า กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัญจิตจัตสาธุสาธุสาธุ ใครที่ปรารถนาให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคมีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตก็สามารถน้อมนำบทสวดและคำอธิษฐานนี้ไปปฏิบัติได้จะภาวนาทุกวันก่อนนอนหรือตอนเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้การสวดบทนี้แม้เพียงครั้งเดียวหากทำด้วยใจจริงความตั้งมั่นและความศรัทธาบริสุทธิ์ก็เชื่อว่าจะช่วยปลดเปลื้องเวรกรรมและนำพาความสงบสุขมาสู่ชีวิตได้ สุดท้ายนี้ขอย้ำว่าความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลท่านผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยเช่นกัน ขออนุโมทนาขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาธรรมอันประเสริฐนี้ที่ได้มอบให้พวกเราได้รับฟังและน้อมนำไปปฏิบัติ สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนจงอยู่เย็นเป็นสุขขอคุณพระศรีรัตนตรัยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดปกปักรักษาและคุ้มครองทุกท่านให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญตลอดไป จากเนื้อหาที่ได้ถ่ายทอดออกมาสิ่งสำคัญที่เราควรเรียนรู้คือการรู้จักอโหสิกรรมหรือการปล่อยวางความโกรธความพยาบาทและการแก้ไขกรรมเก่าไม่ใช่เพียงแค่การสวดมนต์หรือท่องบทคาถาเท่านั้นแต่คือการฝึกใจให้ยอมรับความจริงของชีวิตเข้าใจผลของกรรมและเลือกที่จะไม่สร้างเวรกรรมต่อกันอีกการสวดมนต์เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ใจสงบตั้งมั่นและเกิดปัญญาแต่สิ่งสำคัญคือการนำหลักนี้มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตนเองให้อภัยผู้อื่นหรือการเลือกทำความดีอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางยกโทษและอธิษฐานให้ทุกสิ่งคลี่คลายผลที่ตามมาคือความสบายใจความสงบ และพลังแห่งบุญที่จะค่อยๆขัดเกลากรรมเก่าทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นหลักธรรมนี้สามารถนำไปใช้ได้ทันทีในครอบครัวที่ทำงานและทุกความสัมพันธ์เพราะทุกคนล้วนมีกรรมเก่าที่สัมพันธ์กันหากเรามีเมตตาและพร้อมที่จะอโหสิกรรมเราจะเป็นอิสระจากพันธนาการที่ผูกมัดเราไว้ ขอเชิญทุกท่านกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแชร์และติดตามบทความเพื่อเป็นกำลังใจและร่วมกันเผยแพร่สิ่งดีงามนี้ต่อไปครับ